เป็นไงบ้างครับ
ดิฉันออกมาไม่ทันเลยคุณสัญญาค่ะ
มัวยืนน้ำตาคลอเบ้าอยู่ใช่ไหมครับคุณคลอเบ้าเพราะอะไรครับ
ดิฉันก็กำลังมองน้องแอนด้วยแล้วก็คุณอ้ำด้วย
น้อง น้องอ้ำ
ใช่
น้ำตาคลอเบ้าไหมผมก็น้ำตาคลอเบ้า
ค่ะซาบซึ้งใจมากเลย
ทำไมไม่มีใครพูดให้เราอย่างนี้บ้าง <laughs> ช่วงนี้ครับเรามาสู่การประกาศรางวัลนักแสดงสมทบกันแล้วครับ
ค่ะพี่ดูสังเกตไหมคะว่าหลังๆนี้เนี่ย นักแสดงส่วนใหญ่ชอบที่จะรับบทเป็นนักแสดงสมทบมากกว่าตัวเอก
มากกว่านักแสดงนำอีก
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าบทบาทของแต่ละบทบาทของนักแสดงสมทบเนี่ยมันมีให้เลือกหลากหลายแต่ละบทละครเพราะฉะนั้นเนี่ยความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละ
มีตัวอย่างเลยเพื่อนผม
ค่ะ
เดิมเนี่ยเป็นพระเอกยอดนิยมอมตะคนหนึ่งสันติสุขพรหมศิริอยู่ไหนฮะ นี่ครับคุณสันติสุขพรหมศิริ
ค่ะ
แต่ก่อนเล่นเป็นบทพระเอกตลอดวันนี้เป็นนักแสดงสมทบมีความสุขมากๆ
งั้นแสดงว่าเขาสนุกสนานกับบทบาทของแต่ละเรื่องเพราะว่ามันมีหลากหลายค่ะพี่ดูค่ะ
ไม่เขาบอกปลอมเป็นพระเอกรับได้ทีละเรื่องตอนนี้รับอยู่8เรื่องฮะ แจ่มมาก
ไม่น่าดิฉันเห็นเขาทั้งหมดเลย7 วัน
มีความสุขมาก
นะคะ
ครับบทบาทของนักแสดงสมทบในปัจจุบันมีความหลากหลายและก็มีมิติมากมายนะครับไม่ใช่ว่าตัวร้ายก็ร้ายแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยตลกก็ตลกกันไปมีมิติมากมายทีเดียวนะครับ
และรางวัลต่อไปนี้นะคะเป็นรางวัลนักแสดงสมทบหญิงค่ะสำหรับผู้ที่จะมาประกาศรางวัลนะคะขอเชิญทุกท่านพบกับคุณสุกลวัฒน์คณารสค่ะ
ครับผม ออกมาอีกแล้วนะครับ <coughs> ครับสำหรับผู้เข้าชิงนะครับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม มีดังต่อไปนี้ครับ
จินตราสุขพัฒน์จากพระจันทร์สีรุ้ง
ลงทุนลงอะไรกับแกไปมากแล้วนะแกตายไม่ได้นะไอ้ตะวัน
อย่าพาเขาไปจากฉันเลยนะฉันกราบละออน
ตะวันคือเด็กคนนั้นใช่ไหม
ใช่
ตะวันเป็นลูกของฉัน
ทวงความเป็นแม่ของแก ไอ้ตะวัน
ฉันนี่แหละเป็นแม่ของเธอ
ธัญเรศรามนรงค์จากสาบภูษา
ท่านชายท่านชายท่านชายทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไม
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ภพชาติข้าจะทำให้ท่านชายทัศน์กลับมาในวันพรุ่งให้จงได้
ณัฐริกาธรรมปรีดานันท์จากหยกลายเมฆ
สั่งแล้วเธอทำทำไม ทำไมทำไมทำไม หนูผิดเองหนูอกตัญญูอะเธอชนะฉันอีกแล้วไอ้สัน
พิมมาดาบริรักษ์สุภกรจากชิงชัง
ข้าใช้หนี้ไปหมดแล้ว เราไม่มีอะไรติดค้างเลยนะเว้ย ไปด้วย
ไป
วันนี้ แม่พร้อมจะเป็นแม่ที่ดีของลูก แล้วแม่ก็จะไม่ทำให้เองเสียใจอีก ลูกชาย ลูกฟังแม่ก่อนนะแม่ขอโทษ
โอ้โหครับ สูสีกันมากเลยครับ
ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ตัวเองเป็นแค่บ่าวอ่ะ ยังจะมักใหญ่ใฝ่สูง แล้วมาเพ้อพกอยู่ได้
ก็เพราะว่าเองเป็นเพื่อนรักข้า เป็นเพื่อนรักคนเดียวในชีวิตที่ข้ามี ข้าถึงได้เจ็บปวดเป็นร้อยเป็นพันเท่าทบทวี
ครับ และผู้ที่รับรางวัลนาฏราชนะครับ ได้แก่ คุณณัฐริกาธรรมปรีดานันท์จากละครเรื่องหยกลายเมฆครับ
ต้องขอขอบคุณแทนนักแสดงแล้วต้องขอโทษด้วยนะครับที่คุณน้ำพึ่งไม่สามารถมาร่วมงานวันนี้ได้ขอขอบคุณครับ